ง่วงเหมือนเดิมแม่เด็ก
อันนี้ด้วย
ห่วย เต็มมือเราเนี่ยเราเนี่ย
นี่นะ
อะไรกี่แต่
อะไรตรงนี้เอาแม่
ค่ะค่ะอ๋อนี่หนูเปิดร้านขายใช่ไหม
เฮ้ย
อ่าอันนี้เป็นกระเป๋าแม่ค้านะคะ
ตะติ่งติ้งตะติ่งติ้ง
เอาวางวางนี่ก็วางขายเลยวางขายอยู่เสือที่ตรงนี้ก็แม่ค้าก็ไปนั่งแล้วก็รอรอคนมาซื้อนะคะ อ๋อน้องเพชรซื้อก่อนน้องเพชรซื้อก่อนหยุด
ไม่ใช่ ลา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 
ยายบอกให้หนู
แม่จะได้เล่นแบบนี้
เออเล่นได้ หนูอยากจะแย่งของพี่เขา
อุ้ยสวยมากเลยแม่ค่ะใส่กล่องผมเนี่ย คุณน่ะ
เฮ้โอ้โห ไม่ค่ะมาปากแบบ แท้
ค่ะอะไรที่สุดเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
อ๋ออร่อยที่สุดเลยค่ะ
อันนี้ค่ะ
อ่า น้องเพชรต้องเป็นคนไปซื้อของนะลูกน้องเพชรต้องเดินไปแล้วก็ซื้อของนะน้องเพชรไม่ต้องไปแย่งพี่นะลูกเนี่ยอ่ะ
ค่ะแป้ง
โอ้
นี่เพชรอ่ะอันนี้เอากระเป๋าเนี่ยเนี่ยน้องเพชรไปตลาดนะคะ
ย โอ้
เนี่ยอ่ะน้อง
อันนี้คืออะไร
แว่นตา อ่ะหนูหนูเอากระเป๋าไปซื้อของพี่พลอยกำลังขายของอยู่
แม่ดูดิ อันนี้คืออะไร
แว่นตาค่ะ
แม่บอกใจค่ะ
อย่างไรค่ะ
<laughs>
แต่มันขาดแล้วค่ะ
แม่ทำให้หนูหน่อยค่ะ
มันขาดแล้วค่ะ
แม่จะนุ่มคำค่ะ
แม่ทำให้หนูหน่อยค่ะ
อร่อยที่สุดเลยค่ะ
โอ้ไปซื้อหน่อยไปซื้อพี่พลอยหน่อยอร่อยที่สุดในโลกเลย
โอ้ย ขายอะไรคะถามสิ
อันนี้ไม่มีขาย
เอามาฝากไปด้วย โอ๊ยใส่รองเท้าทำไม
โอ้
แม่หนูไม่ใส่รองเท้าค่ะ
ถอดถอดรองเท้าก่อนเข้าร้านด้วยนะ
เอ๊ะ ข้างหลังด้วย
ถามสิแม่แม่ค้าขายอะไรจ๊ะ
เย้ อะไรคะ
แม่ค้า
นี่ค่ะพี่จะชาชัว
อ่าใส่รถเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออขอบคุณค่ะเออดูเขาขายซื้อของกัน
แม่ ให้แม่แจนให้เจด้วย
เออ เออ
ให้แม่ลีโก้ ให้แม่ด้วย
เลดี้
เอ
เลดี้โก
อเออเลดี้โก้ให้แม่ด้วย
ให้แม่
อืม
โอ๊ย
โอ้ยเต็มแล้วเต็มรถแล้วค่ะ
ค่ะ เจ็บหมดเลยนี่ให้แม่
ยายบอกว่าเอากระเป๋าไปด้วยไงไม่เอาไปอ่ะ
เอา เออเห็นไหม ถ้าเอากระเป๋ามามันจะมันจะไปมันจะกลับบ้านได้หมด
แม่เพชรยอของคน ให้ ให้ตายดอกรองเท้า มีให้แม่ มีให้แม่ก่อน
ค่ะ
ให้แม่ ให้แม่ ไม่ใช่เสือ ไม่ให้ ไปเลยค่ะ
<laughs> ไปเลยค่ะ
ว้าวอะ ไร
เอาฝากไว้ก่อน
ยังไม่ได้แค่นมมันพอ
อุ้ยฝากไว้ก่อนค่ะ
ของแม่
ค่ะ
นี่อะไรคะ
ของยายแตน
ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ จะเล่นกับแม่ ยังไม่ได้ชมให้
เดี๋ยวตะเล่ซ่อมให้
เออตะเล่ซ่อมให้ให้ตะเล่ซ่อม
ชุดซ่อม
ตาเล่นทำให้
ใส่ไหมคะ
ชุดซ่อม
เอามา ด้านนี้ค่ะ เดี๋ยว
ขอทำแบบนี้หน่อย
Let's go
อุ้ยแน่นไหม นี่ค่ะนี่ค่ะ โอเค
ย้ายกับหาว
ดูยายยาย
ฮะ โอ้โห ไปโอ้โห
โอ้โห
ช่างอะไรเนี่ย ฮะ ไหนช่างอะไรคะ หนูเป็นช่างอะไรคะ
อย่าอย่าพอเราให้
อ๋อเดี๋ยวพ่อซ่อม
อืม
ไม่ขอแม่ไม่ขอ
ให้
กินน้ำหน่อยขอกินน้ำหน่อยพ่อทำให้
ค่ะ
อ่า
อย่าอย่าได้ทำให้
ไปกินน้ำหน่อย
แม่ไปเล่นน้ำเลยเดี๋ยวแม่เรียกมาให้
เออไปเลยแม่ลูกก็ได้บัดนี้เออเออแม่ลูกก็ได้บัดนี้
ถ้าดูได้แต่
เออเบิ่งเขาเลย
นี่ของแม่นะ
เออ
เพราะว่าอันใหญ่ ไม่ทำให้
ใส่ผิดข้างค่ะ
แม่หนึ่งแม่แจม
จ๋า
ใส่ให้หนูหน่อย
ได้ค่ะ ไปทางไหนหนูทางนี้เหรอ
ใส่ทางนี้
เอาทางนี้โอเคโอ
ได้
ใส่เอา
เค
ไม่ได้ใส่ทางนี้
เอาเอาวางล็อกหูเลย
อ่ะเอ้ยดีกว่า
ถูกแล้วถูกแล้วไม่ไม่แม่แม่เอาไอ้นั่นลงข้างล่าง
นี่ไงของแม่นะ ขอยายช่องไว้แล้วดีๆนะ
ค่ะ
หลับตา โอเค หลับตาแล้วอุ้ย
ค่ะ
นี่
ขาดอีกแล้ว
ซ่อม
ของอันใหญ่
ขาดอีกแล้ว ไม่ต้องใส่หรอก ไม่ต้องใส่หรอกลูกมันขาดอีกแล้วไปให้แม่ซ่อมให้ไป
แม่ทำให้หนู ชื่อเชื่อไม่ใช่เรื่องพี่พลอยไม่ใช่เลย
ไม่ใช่แม่นี่พลอย
ถุงนะ
อู้จุ่มน้ำหายไปเลยนะเนี่ย
อ๋อของยายเหรอคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไว้ชื่อก่อนไม่เห็นพอตามเรียบร้อยเลย
อืม
ค่ะ
อืม
พี่พลอยกลับไปดูไปจะกดตรงนี้มา
เปิดตรงนี้ได้ไหม
กดตรงนี้มา
นี่ไงโอ้โห
มาไว้ยายใส่ให้ลูก
ออกมาชื่อแดงแล้ว แม่นี่คืออะไร
นี่ไงนะหมวก
อันนี้อะไร ฮะ อันนี้หมวก
หมวกหมวกข้าง
รับมวนรับมวน แม่นี่หมวก
ครับผมเหรอ
ไปกันเลย
หมวกครับผม
โอ้ยใช่เลยไอ้ชอบร ถ
Let's let go let's go
แม่แก ได้หนูหน่อย
เอาอันนี้ไปวางไว้ก่อน
คุย ไป
เอา ให้ใครอ่ะ ให้ยายเหรอลูก
เริ่มแล้วข้าวลาดู
อ๋อโรงเรียนข้าวเราน่าอยู่ อ่ะมันดีดดีดกีตาร์แล้วก็ร้องไปด้วย เพลงอะไรดีนะ เอาไปให้ยายแกะไปให้ยายแกะ no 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 มีอันเดียว เอาพลอยพลอยมานี่พลอย
นี่มาเอากับตุ๊กตากับยายมา นี่มาเอาตุ๊กตากับยายลูกมาเลย นี่นี่นี่มันมีสองหน้าด้วย เล่านิทานยังไงนะ
พลอยมาแย่งน้อง
อ๋อตุ๊กตาอุ๊ยอุ๊ยป้า
เอ้าเปลี่ยนเป็นทวด
มีฮะ ฮะ นี่
เอ้า
มีกระต่าย มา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 นี่มีกระต่าย
ยุ้ยกลัวไหม
เออ เออมีกระต่าย
ไม่กลัวหรอก
ไม่เอาลูกไม่เอามันไม่อันนั้นไม่
มี มีด้วยเจ๊เจ
ไม่เอาหรอกอันนั้นไม่เอาลูกไม่เอา
น
อะไรนะลูก
มีผู้หญิงด้วย
เอามีผู้หญิงด้วยมาแลกกันไหมแลกกันไหมพี่พลอยพี่พลอยแลกกันไหม แลกกันไหมคะ
ไม่กลัวไม่กลัว
พลอยกลัวเหรอเอ้า
เอาไหม
ทางนี้เป็นเจ้าหญิงอะไรนะ
เอาไหม
เจ้าหญิงแค่
เอาไหม
เอาค่ะ
เอาไหมเจ๊เจ๊เจ๊เดี๋ยวไปเก็บให้นะ
เอา จ้า
เบเบลี่กระเป๋า
โอ้ยกระเป๋าเหรอมีตังค์ไหมดูสิ
หนูไม่เก็บให้นะ
โอ้ยไม่มีเลยลูก
หนูเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่บนช้า ทำไม พ่อนอนอยู่
เขามันแข็ง
อ๋อพ่อนอน
มันออกไม่ได้เลย
ไม่เอาใส่ไว้แขนไงไม่ต้องเอาออกของเขานะหนูไม่ต้องไปแกะของเขานะลูกมันอยู่อย่างนี้แล้วให้มันสมบูรณ์พอหนูจะดูอันใหม่หนูก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้หนูก็ดู
มาแล้วแต่เต้นจ้า
สัตว์ประหลาด ทวด <laughs> ใช่ไหม
มีกี่จ้า
เออ
Baby shark จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด baby shark อันนี้หมวกเร็วไปหมวกไปให้เพชรเร็ว
เอาแบ่งให้น้องด้วยนะลูกให้น้องเล่น
หมวกเพชรเอาเพชรเอาหมวกไปใส่เร็ว
โอ้ได้เรียนดีๆนะ
อืม
ทำไว้จุ๊บ
อืมอืม
ทำอย่างไปทำให้ทุกคนก่อนทุกคนก่อน
จะซ่อม จะซ่อมเก้าอี้โอ้ ซ่อมเก้าอี้เอาให้แม่ลุกขึ้นก่อน โอ้โหบุญหนึ่งเลียแอน <laughs> โอ้โห โอ้โห โอ้ยสร้างเพชร
ห้าทุ่มจะไปนอนแล้วนะ Let it go
โรงเรียนหลังเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนอันนี้ของหนูใช่ไหมนี่
หมวก
ขยันมุกด้วยดิ
แอน แอนนี่ของ
มีอันเดียว ไม่ของใคร
เจ๊ใส่มุกให้เลย
ไม่ใช่ ของพ่อบอยมั้ง ของพ่อบอย ไม่มีของใครมานี่นะ โรงเรียนละของเราน่าอยู่
ว้า
คุณครูใจดีทุกคน
จะแย่ไป ไปทำบ้าอีก
เด็กๆละก็ไม่ซุกซน อะไรคะ
แก
เราทุกคนชอบไปโรงเรียน
จะมี
ชอบไปชอบไปโรงเรียน แต่ว่าเป็นหนังสือไม่ต้องของมีเหมียวหรอนี่
พี่แจ๊คเหรอว้ายพี่แจ๊ค ไม่ได้เลย
ป้ากินน้ำมาเลยสิ
กินหมดเลย
ให้ตกใจทีหมด
อ๋อกินแล้วมันจะง่วง
ของเก๋ไหนของเก๋
มันเป็นยา
โดนี่ของเก๋แต่นะนี่
ที่หมอมาให้
อืม
ของไว้นี่ไง
โอ้ขอบคุณค่ะ
ของเก๋เพชรนะ
จ้า ตัวนี้มาให้ยาย
แม่บอกได้แบบนี้ยายของเพชร
อืมนี่ไงของเพชร
กินด้วยนะ
อ่า
นี่ของพลอยนะ นี่ของเพชรนะ
นี่ของแม่
นี่ของแม
ขอบคุณค่ะ
่
แต่